สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ผมสมบูรณ์ ทองบุราณนะครับ ขออนุญาตออกความคิดความเห็นเกี่ยวกับกรณีที่ อดีตนายก ทักษิณนะครับ เริ่มแต่ตอนที่ท่านกับ เครื่องบินมาจอดที่สนามบินดอนเมือง หลังจากนั้นก็ ข้าราชการที่เกี่ยวข้อง ก็พาท่าน อดีตนายกทักษิณไปที่ศาล ฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ซึ่งตั้งอยู่ที่ สนามหลวงนะครับ ก็หลังจาก นั้นแล้ว เจ้าที่เขาก็นำตัว คุณทักษิณชินวัตรไปที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพ ความหมายก็คือ สอดนัยยะไปว่า ไอ้ตอนที่อดีตนายกทักษิณอยู่ต่อหน้า ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองที่สนามหลวงนะครับ ก็ ถ้าท่านทักษิณไม่สบายตรงตอนนั้น คือตามกฎหมายปวิอาญามาตรา246นะครับ มาตราที่1เขาบอกว่า ใครก็ตามถ้าเป็นคนวิกลจริต ทางอัยการ หรือว่าญาติ ร้องต่อศาลเท่านั้นแหละครับ ศาลก็สามารถที่จะให้ บุคคลดังกล่าวที่เป็นโรควิกลจริต ทุเลาการพักโทษไว้ก่อน หรือกรณีที่สอง ถ้าไม่ วิกลจริต แต่กรณีที่สองนี่เป็นกรณีที่ นายกทักษิณที่ป่วยหนัก ถ้าศาลดูแล้วนี่ หรือว่า ญาติหรือว่าตัวท่านทักษิณเอง ร้องต่อศาลว่ากับผมข้าพเจ้าป่วยหนักมาก ด้วยโรคอะไรก็ว่าไป ถ้าไปเข้าโรงพยาบาลจะต้องใส่ตายแน่ๆถ้าร้องอย่างนั้นศาลก็ พิจารณาที่จะ ทุเลาการจำคุกไปก่อนได้ เป็นหน้าศาลครับ แต่เหตุการณ์ดังกล่าวไม่เคยปรากฏก็แสดงว่า ตัวคุณทักษิณเองญาติทักษิณเอง หรืออัยการก็ตามหรือแม้แต่ศาลก็เถอะ ก็คงมีความเห็นร่วมกันว่าคุณทักษิณแข็งแรง ให้ไปเรือนจำได้ แต่พอมาถึงเรือนจำพิเศษ เรือนจำกลาง เรือนจำพิเศษกรุงเทพนะครับ คุณทักษิณอ้างว่านอนไม่หลับป่วยเป็นโรคโน้นโรคนี้ ไอ้ตรงนี้แหละครับมันก็เลยกลายเป็น คำพูดของท่านอดีตนายกทักษิณชินวัตร เป็นคำพูดที่ ไม่มีมนุษย์ คนไหนที่มีสติสัมปชัญญะบริบูรณ์32เนี่ยนะครับเขาเชื่อหรอก เพราะท่านพูดคำว่า ท่านนอนไม่หลับ แล้วจะนอนหลับได้ไงก็ขนาด เนคไทท่านยังไม่ได้ถอดเลย น้ำก็ยังไม่ได้อาบเลย มันเป็นการโกหกชาวบ้านนะครับ และทีนี้ทางอธิบดีกรมราชทัณฑ์ ก็ไม่รู้ว่าอะไรมาดลใจท่าน ท่านก็เป็นข้าราชการระดับสูง แทนที่จะทำตามกฎทำตามกติกา ถ้าคุณทักษิณบอกว่าไม่สบาย ท่านก็สามารถส่งไป หรือนำไป ที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์ได้ โรงพยาบาลราชทัณฑ์ก็มีหมอทุกแผนกแหละครับ และยิ่งอดีตนายกนี่จะสั่งเอาหมอที่ไหนมาก็ได้ แต่ปรากฏว่าอธิบดีกรมราชทัณฑ์ก็แทนที่จะส่ง คุณทักษิณชินวัตร ไปที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์ท่านก็ไม่ส่ง จากนั้นก็ตามข่าวนะครับบอกว่ามีเครื่องบินคอปเตอร์ มาลงที่เรือนจำ แล้วก็พาคุณทักษิณไปส่งที่ โรงพยาบาลตำรวจ แล้วก็บอกว่าไปอยู่ชั้น 14 เอาละพอไปอยู่ชั้น 14 มาตามอะไรก็เป็นหน้าที่ของปปช.ต้องไปพิสูจน์เอาเองว่า ไอ้เรื่องอย่างนี้ล่ะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม จะตอบว่ายังไง แล้วก็อธิบดีกรมราชทัณฑ์จะตอบว่ายังไง แล้วก็แม้แต่คุณหมอพยาบาลของโรงพยาบาล ตำรวจ แต่ละวันเนี่ยนะครับถ้าคุณทักษิณนอนอยู่ตรงนั้นป่วยอยู่ตรงนั้น ภารกิจหลักเป็นปกติก็คือ พยาบาลจะต้องมาวัดไข้ แล้วก็มาถามอาการคนป่วย ว่า เข้าห้องน้ำกี่ครั้งเป็นอะไรบ้างเป็นต้นนะครับวัดความดัน บางทีก็เอาเลือดไปตรวจ แล้วก็ลงบันทึกไว้ หลังจากนั้นก็เป็นหน้าที่ของคุณหมอ และการที่คุณทักษิณอยู่ที่นั่น180 วัน ผมจึง มาเอะใจว่าเอ๊ะท่านนายกชวนหลีกภัยท่านบอกว่า ฝากไปถึงทางคณะกรรมการแพทย์โรงพยาบาลตำรวจ ตลอดทั้งคุณหมอทั้งหลาย แล้วก็พยาบาลด้วย ท่านนายกชวนบอกว่าหมอทั้งหลายก็กรุณาอย่าไปเซ็นล่ะ ผมก็ถามพรรคพวกที่เป็นนักการเมืองทั้งหลาย ถามว่าเอ๊ะจริงๆเนี่ยคุณทักษิณอยู่ในเรียนอยู่ในชั้น14หรือเปล่า แม้แต่สสพรรคเพื่อไทยนะครับ เท่าที่ถามมานี่ ใครๆก็บอกว่าคุณทักษิณไม่ได้ไปนอนอยู่ชั้น14ให้โง่หรอก อ้าวตัดตอนมาจนถึงวันนี้ ทักษิณกลับไปบ้าน ก็สังเกตไหมครับแม้แต่รถเขาก็ มันมีรถคันหนึ่ง ทะเบียน1414อ่ะ ทำไมมันพ้องกับชั้น14เหลือเกินนะครับ เขาบอกว่ารถคันดังกล่าวตอนวิ่งเข้ามา โรงพยาบาลตำรวจนี่ ปิดม่านอย่างดี พอเดินออกตอนขาออกเอาเปิดม่าน ก็กลายเป็นคุณทักษิณนั่งอยู่ตรงนั้นเนี่ยทำทีเป็นนั่งใส่กางเกงขาสั้น ถ้าเป็นพวกเราพี่น้องฟังอยู่ก็รู้ว่าความจริงทักษิณก็ ไม่ได้ลงมาจากชั้น14หรอก ก็มาจากจันทร์ส่องหล้านั่นแหละ ถ้าคุณบริสุทธิ์ใจจริงนะทำไมไม่เปิดม่านมาตั้งแต่แรก ทำไมรถเข้ามาวิ่งเข้ามาแล้วปิดม่าน พอจะออกแล้วเปิดม่าน ที่เปิดม่านก็เพราะว่าอยากให้ผู้สื่อข่าวเห็นว่าทักษิณมาแล้วนะ แต่สังคมเนี่ยเขาเชื่อว่าอย่างนี้นะครับ เขาว่า ทักษิณ ก็เคยพูดว่าคนอย่างเขาไม่ยอมติดคุกหรอก และวันนี้ก็ต้องยอมรับความเป็นจริงว่าทักษิณยังไม่ได้ติดคุก เพราะฉะนั้นด้วยเหตุนี้จึงไม่แปลกที่ทำให้กระแสสังคม ไม่ว่าจะเป็นการชุมนุมของพี่น้องคปท.หรือพี่น้อง ญาติธรรม หรือพี่น้อง หลายๆองค์กรนะครับ เขาชุมนุมอยู่ที่ข้าง สะพานชมัยมรุเชษฐ์นะครับตรงกรมหลวงชุมพรหรือเสด็จเตี่ย และวันนี้ก็ต้องขอบคุณทางปปช.นะครับท่านเลขาธิการปปช.บอกว่า จะสอบสวน จะเชิญหมอพยาบาล เจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ หรือแม้แต่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม เป็นต้น เอาคนเหล่านี้มาสอบสวนสืบสวนสอบสวน ผมก็ฝากไปยังเจ้าหน้าที่นะครับที่เกี่ยวข้องนี่ ขอความกรุณาให้ปากคำ กับ เจ้าหน้าที่ปปช.เถอะ และท่านก็อย่าลืมบอกเขาด้วยว่า ขอให้การ ตามความเป็นจริง แล้วก็ขอให้ปปช.เนี่ยกันตัวท่านเป็นพยาน นะครับ แต่ถ้าใครไปให้การเท็จ ระวังมันจะติดคุกนั่นนะครับนี่คือสิ่งที่ บอกกล่าวเตือนแต่วันนี้คุณทักษิณก็ บอกว่าตัวเองพ้นทุกข์ พ้นคุก ภาษาเราก็เรียกว่า คือไม่เคารพกติกาบ้านเมือง ถึงท่านจะอยู่บ้านจันทร์ส่องหล้า แต่คุกที่ครอบท่านอยู่ก็ ท่านไม่สามารถพ้นไปได้หรอก วันนี้ก็ฝากพี่น้องนะครับ ว่า บ้านเมืองเราตอนนี้ไม่เหมือนเก่าแล้ว นะครับ ก็ยังไงก็ตาม ใครทำอะไรไว้ก็จะได้ผลตอบอย่างนั้นแหละ ขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ